สวัสดีครับผม ผมเจษดานะครับ จากบริษัทเมตา คือวันเนี้ยผมนั่งอยู่กับพี่ณภัทรอ่าซึ่งพี่ณภัทรเนี่ยเป็น เอ็ม ดี ที่บริษัท ในฐานะที่พี่ณภัทรทำงานเกี่ยวกับเครื่องมือ instrument มาเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ย
อืม
ผมก็เลยอยากจะถามว่าพวกเครื่องมือ instrument ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันมีความแตกต่างของแต่ละอย่างมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
อืม โอ้
ผมก็เลยมีเรื่องอยากจะมาถามพี่ณภัทรนะครับ
ถ้า โอเค คือถ้าจะให้คุย Product ทั้งหมดพี่ว่ามันก็เยอะ เอางี้อ่าเบื้องต้นเราคุยกันเรื่องของ pressure gauge บวก diaphragm seal ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันตั้งอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
อันนี้คือ pressure gauge บวก diaphragm seal เคยสงสัยไหมว่าทำไมถึงต้องใช้ pressure gauge บวก diaphragm seal pressure gauge บวก diaphragm seal เนี่ยแตกต่างกับ pressure gauge ธรรมดายังไง เคยสงสัยไหม
ผมสงสัยนะผมสงสัยเพราะว่า อย่างแรกเลยทำไมต้องมีตัว diaphragm seal แล้วมันมีประโยชน์ยังไง
อืม โอเค ดีเลย เป็นคำถามที่ดีมาก สมัยก่อนตอนที่พี่เข้ามาทำงานใหม่ๆ พี่ก็ไม่รู้หรอกว่า pressure gauge บวก diaphragm seal เนี่ยยังไง แต่ว่าพอเราเข้ามาทำสักพักหนึ่งเราเริ่มรู้ จริงๆแล้ว pressure gauge บวก diaphragm seal นะครับ มันแตกต่างกับ pressure gauge ธรรมดาทั่วไปตรงที่ว่า โดยปกติ pressure gauge เนี่ย process connection ของมันเนี่ย wetted part เนี่ยจะมีแค่ stainless steel มี Monel แล้วก็มี copper alloy ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการกัดกร่อนเนี่ยมันทนได้ไม่ค่อยเยอะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นถ้ากัดกร่อนมากๆ เขาต้องใช้ material อย่างอื่น วิธีการที่เขาจะไปเปลี่ยนตัว material ข้างในเขาก็ไม่เปลี่ยน เขาไปเปลี่ยน material ที่เป็น diaphragm seal แทน เพราะฉะนั้นตัว pressure gauge ก็เลยไปต่อกับ
อืม
diaphragm seal เราสามารถเปลี่ยน material ของ diaphragm seal เนี่ย เป็น material อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า process connection ของตัว diaphragm seal เนี่ย มันหลากหลายมาก เราจะทำเป็นถ้าสมมุติเป็นโรงงาน food ก็เป็น food fitting เป็น sanitary connection ถ้าเป็นเกลียวเป็น flange ก็มี flange ได้หลากหลายรูปแบบนะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว pressure gauge บน diaphragm seal เองเนี่ย เเวลาที่เราใช้ในงานที่เป็น high temp high temp ก็คืออุณหภูมิสูงๆอ่ะเราสามารถที่จะรีโมทไปได้ รีโมทก็คือต้องต่ออะไรสักอย่างไปปี๊ดไปสักอย่างแล้วก็ไปต่อกับ diaphragm seal
ครับ
ซึ่งการที่เราจะรีโมทไปเนี่ย เพื่อไม่ให้ media มันเปลี่ยนแปลง เราจะต้องเอาอะไรสักอย่างไปต่ออยู่ข้างใน ก็คือเอาซิลิโคนไป fill อยู่ข้างใน แล้วก็ต่อรีโมทไปที่ไหนก็แล้วแต่
อืม
อันนั้นคือวิธีการใช้ หนึ่ง corrosive สอง high temp low temp remote สาม process connection ที่แบบ special นิดนึง
ครับ
เป็น food ก็ใช้ diaphragm seal คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ถ้าถ้าเป็น diaphragm seal มี
อืม
อย่างอื่นที่อยากรู้อีกไหม
อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเห็นตัวข้างหลังนี้สีเหลืองพี่ณภัทร
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรครับพี่ณภัทร
อันนี้เราเรียกว่า Process transmitter เป็น pressure transmitter คือ pressure transmitter เนี่ยมันมีอยู่ถ้าถ้าเราแบ่งนะแบ่งตามฝั่งของ supplier เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สอง ส่วนก็คือตัว process ก็คือตัวนี้ แล้วก็เป็น industrial transmitter process transmitter เนี่ย accuracy มันจะสูง เราว่ากันที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะเป็นอย่างน้อยส่วนจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า อะไรก็ว่าไปขึ้นอยู่กับ option
แล้วอย่างตัว pressure gauge เนี่ยผมเคยเห็นอ่ามันจะมีตัว contact ด้วย อันนี้มันแตกต่างจาก pressure gauge ปกติยังไงครับพี่
Pressure gauge ที่มี contact ในกรณีที่เราต้องการเอาสัญญาณทางไฟฟ้าไปใช้ contact ก็คือสวิตช์พูดง่ายๆนะ
ครับ
ภาษาช่างเราเรียกว่าสวิตช์มันก็จะมีหลาย type บางทีเราติดตั้งเสร็จสรรพเราอยากเอาไป control อุปกรณ์อะไรสักอย่าง ส่วนใหญ่ที่เขาจะเอาไปใช้คือไป control กับวาล์วไป control กับปั๊มหรือไป alarm ก็แล้วแต่ ถ้าเป็น pressure gauge contact นะมันจะเอาไป alarm สมมุติเราต้องการเซตค่า alarm ไว้ที่พี่ยกตัวอย่างนะ เราใช้ที่ สิบ บาร์ ถ้า pressure ถึง เจ็ด บาร์เมื่อไหร่ให้ไป alarm alarm ก็คือไปมีเสียง warn ขึ้นมา มีไซเรนอะไรขึ้นมาว่าตอนนี้ process มันเกินค่าที่เรากำลัง
อืม
operate อยู่นะ เขาต้องไปทำอะไรต่อ เขาจะมี contact ติดด้านข้างและติดด้านหลัง เอาสวิตช์นะไปสั่งให้ alarm ทำงาน ก็อันนั้นคือ contact ที่ใช้กับ pressure gauge
แล้วอย่างตัวที่เรามาโชว์เนี่ยเป็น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 แบรนด์ของเมตาเราเลยไหมครับ
บางส่วนเป็นแบรนด์ของ Meta บางส่วน Meta เป็น Authorized Distributor อย่าง Pressure Gauge ทั้งหมดเลยเป็นแบรนด์ของ Meta นะ เราจะเห็นอยู่ข้างหน้านี้แบรนด์ Meta ตัว Accessory ที่ใช้กับอุปกรณ์ Instrument ทั้งหมดก็จะเป็นแบรนด์ Meta ครับไม่ว่าจะเป็น Block and Bead Valve เป็น three way Manifold Valve five way Manifold Valve ก็จะเป็นแบรนด์ Meta อันนี้คือเบื้องต้นที่เราใช้อยู่ จริงๆ ถ้าพูดถึง Pressure นะ Pressure มันก็จะมี Pressure Gauge ธรรมดาที่เราพูดถึง มี Pressure Gauge บน Diaphragm Seal ตัว Diaphragm Seal ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่า Process Connection เป็นแบบไหน Process Connection ของตัว Pressure Gauge บน Diaphragm Seal เนี่ยมีทั้งเกลียว มีทั้งเป็น Flange มีทั้งที่เป็นตัว sanitary sanitary connection ก็คือ foot foot ก็เป็นพวก tri clamp แล้วก็มี pressure switch เหมือนที่น้องบาสพูดไป pressure switch ก็จะมีสวิตช์อยู่ด้านข้างด้านหลัง ส่วนสวิตช์ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น type ไหน detail ของสวิตช์ก็จะมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็นอกจากนั้นพอผ่านจากฝั่งของ Mechanic เสร็จก็จะเป็นพวก electrical pressure transmitter ก็คือเป็น process transmitter เป็น industrial transmitter หลักๆของ pressure กลุ่มของ pressure ก็อยู่จะประมาณนี้ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าจะมีใช้ก็คือ differential pressure
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเกจหรือว่าเป็น transmitter เคยเห็นเวลาเราเข้าไปในร้านที่เป็นพวกปั๊ม เป็นพวก strainer มันจะมีอุปกรณ์อุปกรณ์หนึ่งติดคร่อมอยู่ เพื่อดูค่าความแตกต่างของ pressure ระหว่างตัว strainer อันนั้นเขาเรียกว่า differential pressure
ครับผม
เป็นทั้งเกจหรือเป็นทั้ง transmitter แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาแบบไหน
ครับ
นะฮะ คร่าวๆของ pressure เนี่ยถ้าจำง่ายๆคือมาจากยุโรปเป็นหลัก
ครับผม
ภายใต้แบรนด์เมตาว่าเรามีคำถามเราคุยกันไปเรื่อยๆในอนาคตก็ได้ ถ้าอนาคตอยากบาสมีคำถามอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถที่จะคุยกับพี่ได้ถามได้เราแชร์กันได้
ได้ครับผม อย่างที่ผมบอกแหละครับ วันนี้ผมก็มาถามเกี่ยวกับตัว pressure gauge ถามไปพร้อมๆกันกับคนดูทางบ้านเลยนะครับผมก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันก็มาถามทางพี่ณภัทรนะครับ ซึ่งแกก็ทำงานอยู่ในวงการ instrument มาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ก็เลยอาศัยแกนี่แหละในการเรียนรู้ วันนี้เราก็
น่าจะคุยกันประมาณนี้ก่อนเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ครับ ผม เดี๋ยวผมสงสัยอะไรเดี๋ยวผมเอามาถามฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือว่าคนที่สนใจในเรื่องของ Instrument นะครับผมฝากกดติดตามในช่องทางออนไลน์ของเราด้วยนะครับผมซึ่งผมก็จะทำคลิปมาถามพี่ณภัทรหรือว่าใครที่อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้ถามอะไรเกี่ยวกับเรื่อง Instrument เดี๋ยวผมมาทำคลิปแล้วก็ถามทางพี่ณภัทรให้นะครับผมจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
จะได้แชร์ความรู้ที่เรามีมาก็ฝากกดไลค์ไหม
ใช่ใช่ ครับผม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยป่ะพี่ไม่รู้นะเนี่ย
ใช่ครับ <laughs> น่าจะโอเคแล้ววันนี้ก็ขอบคุณครับผม
ครับลาไปแล้วครับ
สวัสดีครับ